สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกับคุณครูอนุพงษ์คงศักดิ์นะครับในวันนี้นะครับเรายังอยู่ในบทเรียนที่สามนะครับคือเรื่องพลเมืองดิจิทัลนั่นเองนะครับ โดยจุดประสงค์ของบทเรียนนี้นะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับนักเรียนจะสามารถนะครับบอกได้ถึงนะครับการเคารพสิทธิของตนเองและผู้อื่นนะครับในโลกดิจิทัลนั่นเองนะครับโดยหัวข้อที่เราจะเรียนกันภายในวันนี้นะครับก็คือเรื่องกฎหมายและมารยาทในสังคมดิจิทัลนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อจากสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยหัวข้อย่อยวันนี้นะครับเราจะไปดูในส่วนของเรื่องกฎหมายดิจิทัลกันนะครับกฎหมายดิจิทัลนะครับ หากเราทุกคนนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นพลเมืองในยุคดิจิทัลนะครับที่ชอบใช้โทรศัพท์หรือใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการเสพข้อมูลหรือเข้าไปศึกษาข้อมูลสิ่งที่ทุกคนจะต้องมีและสิ่งที่ทุกคนจะต้องทราบนะครับนั่นก็คือกฎนะครับและพรบคอมพิวเตอร์นะครับหรือพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นั่นเองซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับจะเข้ามาช่วยนะครับให้สังคมออนไลน์หรือสังคมแห่งยุคดิจิทัลนะครับสามารถดำเนินไปได้อย่างมีความระเบียบเรียบร้อยนะครับและการกระทำเหล่านั้นก็จะไม่ไปส่งผลกระทบหรือไปทำร้ายผู้อื่นนั่นเองนะครับเรามาดูกันครับว่ากฎหมายดิจิทัลนะครับมีอะไรบ้างและแต่ละอย่างนะครับมีการกระทำอย่างไรและบทลงโทษที่ตามมามีอะไรบ้างในกรณีแรกครับคือการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบฐานความผิดนี้นะครับหากมีใครได้ทำไปและผู้ที่ได้รับความเสียหายนะครับไปแจ้งความเขาสามารถทำได้นะครับโดยการกระทำเช่นนี้นะครับบทลงโทษก็คือนะครับจำคุกไม่เกินหกเดือนและมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองอ่ะนี่เป็นแค่การเข้าถึงระบบนะครับโทษอย่างร้ายแรงขนาดนี้เรามาดูในกรณีอื่นกันเลยครับว่าโทษจะร้ายแรงขนาดไหน ในกรณีที่สองครับฐานความผิดการเข้าถึงข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบ ลักษณะนี้จะมีลักษณะที่แตกต่างจากลักษณะแรกนะครับลักษณะแรกคือเป็นการเข้าถึงระบบเพียงเท่านั้นแต่การกระทำในรูปแบบนี้คือเป็นการเข้าถึงข้อมูลของคนอื่นนะครับโดยมิชอบหรือโดยที่เขาไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับซึ่งการกระทำเช่นนี้อาจจะมีหลายๆคนนะครับที่ทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการหรือคิดว่าการกระทำนั้นนะครับเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อนเท่านั้นแต่หากนะครับเจ้าตัวหรือคนที่ถูกกระทำนะครับยอมความไม่ได้สิ่งเหล่านี้นะครับเขาก็สามารถไปแจ้งความนะครับให้ดำเนินคดีทางกฎหมายได้นั่นเอง ซึ่งลักษณะการทำเช่นนี้บทลงโทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปีและปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนะครับ ซึ่งการกระทำเหล่านี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่โทษที่ตามมาค่อนข้างจะรุนแรงกันเลยทีเดียวนะครับ เราไปดูในประเด็นที่สามกันเลยครับ การเปิดเผยมาตรการการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์โดยมิชอบ ในกรณีนี้นะครับ หากมีการป้องกันระบบคอมพิวเตอร์ และเราทราบว่าคอมพิวเตอร์นี้มีระบบการป้องกันอย่างไร แต่เราไปเปิดเผยนะครับ เพื่อให้คนอื่นได้เข้ามานะครับ ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นฐานความผิดเช่นเดียวกันครับ และมีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี และปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท มาดูในกรณีถัดมาเลยครับ การดักรับข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยมิชอบนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนนะครับ ที่มีความสามารถพิเศษทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ โดยเขาอาจจะทำการสร้างโปรแกรมหรือทำการสร้างระบบขึ้นมา สร้างสิ่งเหล่านี้มาเพื่ออะไรครับ สร้างสิ่งเหล่านี้มาเพื่อดักรับข้อมูลของผู้อื่นนั่นเอง ซึ่งเขาก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับ หรือไปใช้ในทางที่ผิด ซึ่งก่อให้เกิดผลเสียหายกับผู้ที่โดนดักรับข้อมูลไปนั่นเอง ซึ่งการกระทำเช่นนี้ก็ถือมีฐานความผิด และมีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินสองปี และปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทนั่นเองนะครับ มาดูในฐานความผิดถัดมาเลยครับ คือการแก้ไขดัดแปลง หรือทำให้ข้อมูลของผู้อื่นเสียหายนะครับ ฐานความผิดเช่นนี้นะครับ มีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ หากเราดูที่ฐานความผิดแล้ว การดัดแปลงข้อมูลอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆสำหรับใครบางคนนะครับ แต่เรามาดูสิครับว่าบทลงโทษนั้นนะครับ ค่อนข้างจะรุนแรงกว่าฐานความผิดอื่นๆเลยนะครับ เพราะการแก้ไขดัดแปลงข้อมูลของผู้อื่นนั้นนะครับ ก็มีผลที่ค่อนข้างตามมานะครับ ได้อย่างเยอะแยะมากมาย และเป็นไปในทางที่ไม่ดีด้วยนะครับ เรามาดูในฐานความผิดนะครับ ต่อมากันเลย คือการส่งข้อมูลนะครับ หรืออีเมลก่อกวนผู้อื่นนะครับ หรือเป็นอีเมลสแปมนั่นเอง การกระทำเช่นนี้ครับ ครูคิดว่านักเรียนทุกคนนะครับ คงเคยพบเคยเจอกับตัวเองมาก่อน ใช่ไหมครับ เวลาเราเข้าไปเช็คอีเมล แล้วเรามักพบอีเมลแปลกๆนะครับ ซึ่งอีเมลเหล่านั้นนะครับ ล้วนแต่เป็นอีเมลก่อกวน ซึ่งส่งมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งการกระทำเช่นนั้นนะครับ ก็ถือเป็นฐานความผิดเช่นเดียวกัน และมีบทลงโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท นอกจากการส่งข้อมูลหรือการส่งอีเมลก่อกวนแล้ว ปัจจุบันนะครับ ยังมีอีกเคสกรณีหนึ่งนะครับ ที่มีบทลงโทษคล้ายๆกับการส่งข้อมูลก่อกวนนี้ ก็คือการฝากร้านนั่นเองครับ นักเรียนมักเห็นนะครับว่าช่วงนี้มีการขายสินค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ที่เราใช้ในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้รับความนิยมนะครับ ถูกใช้เป็นพื้นที่ในการขายสินค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือ Instagram นะครับ Account นะครับเหล่านี้นะครับที่ถูกใช้ในสื่อโซเชียลมีเดียหากเป็น Account ของดาราหรือเป็น Account ของคนดังนะครับเมื่อการกระทำของเขานะครับเช่นมีการโพสต์รูปภาพหรือการโพสต์ข้อความก็ย่อมได้รับความนิยมจากประชาชนหรือกลุ่มแฟนคลับใช่ไหมครับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้ก็จะใช้ช่องทางนี้แหละครับเอาสินค้าหรือเอาร้านไปฝากนะครับซึ่งการกระทำเช่นนี้หากเจ้าของ Account หรือเจ้าของโปรไฟล์นะครับเขาไม่ยินยอมที่จะให้มาฝากร้านนะครับและเจ้าของร้านหรือแม่ค้าต่างๆนี้ยังนะครับมาฝากร้านอยู่ทางเจ้าตัวหรือเจ้าของโปรไฟล์นั้นก็สามารถไปดำเนินคดีทางกฎหมายได้นั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อนักเรียนรู้แล้วนะครับว่าการฝากร้านก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มีความผิดเหมือนกันนะครับดังนั้นเราก็ควรจะดำเนินการนะครับหรือกระทำอะไรก็ตามในโลกโซเชียลมีเดียด้วยความถูกต้องและที่สำคัญคือจะต้องไม่รบกวนคนอื่นนั่นเองนะครับเรามาดูในฐานความผิดในข้อถัดมาเลยครับคือการเข้าถึงระบบหรือข้อมูลทางด้านความมั่นคงโดยมิชอบโดยข้อนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวของนักเรียนไปแล้วเพราะได้กล่าวถึงความมั่นคงอาจจะเป็นความมั่นคงของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรืออาจจะเป็นความมั่นคงระดับประเทศนะครับนักเรียนลองมาสังเกตที่บทลงโทษดูครับหากการกระทำเช่นนี้เกิดขึ้นนะครับการจำคุกนะครับจะมีการจำคุกไม่เกินยี่สิบปีนักเรียนเห็นไหมครับว่าโทษสูงกว่านะครับฐานความผิดในข้ออื่นๆค่อนข้างหลายเท่าตัวเลยใช่ไหมครับและอย่างที่สองคือปรับไม่เกิน สองแสน บาทซึ่งการกระทำเช่นนี้นะครับก็นับว่าเป็นภัยนะครับหรือเป็นความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับเพราะปัจจุบันข้อมูลแทบจะทุกอย่างครับถูกเก็บในระบบออนไลน์หากระบบนั้นถูกทำลายความมั่นคงนะครับก็จะมีผลร้ายแรงที่จะตามมาในภายหลังนั่นเองนะครับเรามาดูในฐานความผิดถัดมาเลยครับคือการจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งเพื่อนำไปใช้ในการกระทำความผิดนะครับฐานความผิดตัวนี้นะครับก็มีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทฐานความผิดถัดมาครับคือการนำข้อมูลที่ผิดพรบหรือการนำข้อมูลที่ผิดพระราชบัญญัตินะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ข้อมูลที่ผิดมีอะไรบ้างครับตรงนี้นักเรียนก็คงพอทราบกันแล้วใช่ไหมครับว่าข้อมูลที่ผิดมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารเสพติดนะครับเราอาจจะมาแนะนำวิธีการใช้หรือเอารูปภาพอะไรพวกนี้มาซึ่งอาจจะเป็นการนำข้อมูลที่ผิดนะครับมาใส่ก็ได้นอกจากนั้นอาจจะเป็นเรื่องการเอารูปภาพสื่อลามกอนาจารนะครับเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ผิดพรบเช่นกันการกระทำเช่นนี้ครับมีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับผม เรามาดูในฐานความผิดต่อมาครับการให้ความร่วมมือยินยอมรู้เห็นเป็นใจกับผู้ร่วมกระทำผิดนะครับหากการกระทำผิดเหล่านั้นมีเราเป็นส่วนหนึ่งในการกระทำนั้นด้วยหรือเราร่วมรู้เห็นเป็นใจนะครับยินยอมให้เกิดการกระทำเช่นนั้นเกิดขึ้นเราก็ย่อมมีความผิดเช่นเดียวกันครับบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คราวนี้ครับมาดูในฐานความผิดและบทลงโทษในข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ตัดต่อเติมหรือดัดแปลงภาพข้อนี้ครูคิดว่าน่าจะเป็นข้อที่น่าจะใกล้ตัวกับนักเรียนมากที่สุดและอาจจะเป็นสิ่งที่นักเรียนเคยกระทำลงไปก็ได้นะครับนั่นก็คือการเอารูปเพื่อนนะครับไปตัดต่ออาจจะเป็นการเอาหัวเพื่อนไปใส่ร่างกายของคนอีกคนนึงเพื่อให้เกิดความอับอายให้แก่เพื่อนหรือเราอาจจะมีจุดประสงค์แค่ต้องการสร้างเสียงหัวเราะให้เกิดขึ้นนะครับในโลกโซเชียลมีเดียก็ได้แต่ใครจะไปรู้ครับว่าผู้ที่ถูกกระทำหรือเพื่อนที่เราไปกลั่นแกล้งนั้นเขาจะรู้สึกอย่างไรหากเพื่อนคนนั้นไม่รู้สึกอะไรรู้สึกแค่เพียงว่าเป็นการกลั่นแกล้งเพื่อนไม่ได้คิดอะไรหรอกการกระทำเช่นนั้นก็ถือไม่มีความผิดครับแต่หากเพื่อนเรานะครับรับไม่ได้นะครับกับสิ่งที่โดนกลั่นแกล้งไปหากเพื่อนนำประเด็นนี้ไปแจ้งความเพื่อนก็สามารถฟ้องร้องได้นะครับในฐานความผิดโดยมีบทลงโทษคือจำคุกไม่เกินสามปีนะครับและปรับไม่เกิน สองแสน บาทนักเรียนเห็นโทษแล้วใช่ไหมครับว่าโทษค่อนข้างที่จะรุนแรงกันเลยทีเดียวดังนั้นนะครับการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับเราก็ต้องอยู่บนความถูกต้องนะครับและที่สำคัญจะต้องไม่ไปรบกวนผู้อื่นนั่นเองหากเราสามารถกระทำได้เช่นนี้แล้วเราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงกับฐานความผิดต่างๆที่ครูยกตัวอย่างมานะครับซึ่งความจริงแล้วฐานความผิดที่เกิดขึ้นในคอมพิวเตอร์หรือพรบของคอมพิวเตอร์มีจำนวนมากกว่านี้ครับแต่เหตุการณ์หรือฐานความผิดที่ครูได้ยกตัวอย่างในวันนี้ครับก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวนักเรียนและเป็นเรื่องที่นักเรียนสมควรจะทราบกันนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องเกร็ดความรู้ครับที่ครูอยากจะมาเสริมให้นักเรียนทุกคนได้ทราบเกี่ยวกับความฉลาดนะครับทางดิจิทัลนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยเสริมนะครับสมรรถนะของนักเรียนนะครับทางด้านสติปัญญาการรู้คิดสังคมอารมณ์และการใช้เทคโนโลยีเพื่อเป็นการสร้างให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับเป็นพลเมืองนะครับที่มีความรู้นะครับสามารถรับมือการใช้ชีวิตในสังคมดิจิทัลได้นั่นเองเรามาดูกันครับว่าความฉลาดทางดิจิทัลที่นักเรียนทุกคนต้องมีหรือพลเมืองดิจิทัลทุกคนต้องมีมีกี่ข้อและมีอะไรบ้าง ความฉลาดทางดิจิทัลนะครับหรือเราจะเรียกสั้นๆว่า ดี คิว ก็ได้ประกอบไปด้วยทั้งหมด แปด ข้อนะครับซึ่ง แปด ข้อนี้เป็นสิ่งที่นักเรียนนะครับหรือพลเมืองดิจิทัลทุกคนต้องมีเราไปดูกันครับว่าแต่ละข้อหมายถึงอะไรบ้างและมีข้อไหนบ้างที่ตอนนี้เราเป็นกันบ้างแล้วและมีข้อไหนบ้างที่เรายังไม่เป็นหรือเรายังไม่มีนะครับเราไปดูกันครับ ในข้อที่หนึ่งครับอัตลักษณ์ทางด้านดิจิทัลนั่นก็คือสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีก็คือการสร้างตัวตนการปรับเปลี่ยนการรักษาอัตลักษณ์นะครับหรือข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนั่นเองนะครับในหัวข้อถัดมาครับคือการใช้งานเทคโนโลยีนะครับในหัวข้อนี้ครับนักเรียนต้องรู้จักการบริหารเวลานะครับรักษาสมดุลเกี่ยวกับการใช้เวลาในโลกดิจิทัลหรือสังคมออนไลน์นั่นเองครับและโลกแห่งความเป็นจริงนะครับตรงนี้นะครับนับว่าเป็นประเด็นสำคัญมากๆที่เป็นทักษะหนึ่งนะครับหรือเป็นความฉลาดหนึ่งที่นักเรียนไทยหรือกลุ่มวัยรุ่นไทยได้ขาดทักษะตรงนี้ไปนะครับโดยมักจะมีหลายๆคนครับที่ไม่สามารถแบ่งหรือไม่สามารถจัดการบริหารเวลาได้หลายๆคนไปทุ่มชีวิตไปใช้ชีวิตกับสังคมออนไลน์อย่างเดียวโดยไม่ได้ดูสังคมแห่งความเป็นจริงเลยว่าปัจจุบันได้เกิดอะไรขึ้นบ้างซึ่งเราก็มักจะพบเห็นนะครับตามการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆในการสร้าง account ปลอมขึ้นมานะครับเพื่อสร้างโลกอีกใบหนึ่งขึ้นมานะครับตรงนี้เราก็ต้องนะครับรู้จักการจัดการบริหารนะครับเวลาให้ดีถ้าเราสามารถจัดการบริหารเวลาได้นะครับการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์และการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงของเราก็จะประสบผลสำเร็จและมีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ เรามาดูในหัวข้อถัดมาครับความฉลาดที่ทุกคนต้องมีก็คือความปลอดภัยในโลกดิจิทัลนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับจะกล่าวถึงสองข้อด้วยกันนะครับคือเราต้องรู้จักการป้องกันหรือเราต้องรู้จักวิธีการขจัดสิ่งเหล่านี้ให้ออกไปจากโลกดิจิตอลมิฉะนั้นถ้าสิ่งเหล่านี้ยังอยู่ความปลอดภัยในโลกดิจิตอลก็จะเริ่มลดน้อยลงไปซึ่งสิ่งที่ครูจะกล่าวต่อไปนี้หัวข้อที่หนึ่งที่เราต้องกำจัดมันออกไปก็คือการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์
หรือการบูลลี่นั่นเองครับ
นักเรียนคงคุ้นชินกันใช่ไหมครับว่า
การบูลลี่คืออะไร
ครับ
การบูลลี่ของแต่ละคน คำที่ใช้ในการบูลลี่
นะครับอาจจะมีความหมายแตกต่างกันของแต่ละคนครับคำหนึ่งคำที่นักเรียนใช้นะครับไปกลั่นแกล้งเพื่อนสิ่งที่นักเรียนคิดอาจจะเป็นถ้อยคำที่ไม่รู้สึกอะไรฉันก็เคยโดนเพื่อนคนนี้ว่ามาเหมือนกันฉันเลยอยากใช้ถ้อยคำนี้ไปว่ากับเพื่อนคนอื่นบ้าง นักเรียนทราบไหมครับว่าถ้อยคำเหล่านั้นที่นักเรียนใช้ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นถ้อยคำที่ไปทำร้ายจิตใจเพื่อน ซึ่งถ้อยคำนั้นครับอาจจะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เพื่อนเรานะครับคิดสั้นจนฆ่าตัวตายได้นะครับจากเหตุการณ์ในปัจจุบันนะครับก็มักจะมีข่าวสารออกมาแทบทุกวันครับที่มีกลุ่มคนหรือกลุ่มเด็กวัยรุ่นนะครับที่ฆ่าตัวตายเพราะไม่สามารถรับได้ครับกับการกลั่นแกล้งนะครับหรือ
การบูลลี่ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย
นักเรียนทราบไหมครับ
ว่าสิ่งที่นักเรียนได้บูลลี่เพื่อนไปนั้น
นะครับไม่ใช่เพื่อนเราคนเดียวที่เห็นแต่ยังมีอีกหลายๆคนเห็นครับนักเรียนลองนึกภาพตามครับหากนักเรียน
เป็นคนที่ถูกบูลลี่
และมีคนจำนวนหลักพันหลักหมื่นมาคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับในเชิงล้อเลียนเราต่อเราจะรับมันได้ไหมครับนะครับดังนั้นสิ่งที่ดีเราควรขจัดนะครับการกลั่นแกล้งหรือ
การบูลลี่
ให้หายไปหรือให้เหลือน้อยที่สุดในโลกดิจิทัลนั่นเองนะครับเรามาดูในส่วนของข้อที่สองกันเลยก็คือการคุกคามและการรุกรานในโลกดิจิทัลนะครับตรงนี้นะครับเราก็ต้องขจัดให้ออกไปนะครับเพื่อให้โลกดิจิทัลของเรานะครับสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างไม่ต้องวิตกกังวลนั่นเองนะครับ มาดูในประเด็นถัดมาเลยครับความฉลาดที่นักเรียนทุกคนจะต้องมีคือการป้องกันภัยจากโลกดิจิทัลนะครับเราต้องป้องกันภัยอะไรบ้างมาดูกันครับข้อที่หนึ่งเราต้องป้องกันภัยจากการโจรกรรมข้อมูลนั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนกันมาแล้วนะครับในหัวข้อที่สองคือการป้องกันการโจมตีจากไวรัสนะครับและข้อสุดท้ายคือการป้องกันมัลแวร์นั่นเอง ในความฉลาดถัดมาครับคือความฉลาดทางด้านอารมณ์นะครับในโลกดิจิตอลนะครับตรงนี้ครับนักเรียนก็ต้องมีความตระหนักรู้นะครับเห็นใจสนับสนุนและรู้จักแบ่งปันข้อมูลดีๆนะครับให้กับโลกดิจิตอลนั่นเอง ความฉลาดถัดมาครับคือการสื่อสารในโลกดิจิตอลตรงนี้นักเรียนก็ต้องมีการติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเข้าใจถึงการทิ้งร่องรอยนะครับของดิจิทัลนะครับจากนั้นก็ต้องระมัดระวังผลที่จะเกิดขึ้นตามมาครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมานั้นจะมาทำร้ายเราในภายหลังหรือไม่นั่นเองนะครับ ความฉลาดถัดมาครับคือการรู้ดิจิทัลนะครับเราต้องสามารถวิเคราะห์สังเคราะห์ประเมินสื่อเพื่อใช้ในการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนั้นเราต้องนะครับสร้างนวัตกรรมทางดิจิทัลด้วย ความฉลาดสุดท้ายนะครับที่นักเรียนจะต้องมีก็คือการรู้สิทธิในโลกดิจิทัลนะครับนักเรียนทุกคนต้องเข้าใจความสำคัญของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเคารพสิทธิการเป็นเจ้าของของผลงานผู้อื่น สรุปนะครับความฉลาดทางดิจิตอลก็มีทั้งหมด แปด หัวข้อด้วยกัน ซึ่ง แปด หัวข้อนี้ก็เป็นสิ่งง่ายๆครับที่เราสามารถทำได้ นะครับแน่นอนครับหากพลเมืองดิจิตอลนะครับสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะครับสังคมในโลกดิจิตอลก็จะเต็มไปด้วยสังคมที่น่าอยู่นะครับสังคมที่ปลอดภัย สังคมที่เรารู้สึกว่าเราใช้งานแล้วนะครับเราจะไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าจะมีใครมาทำร้ายเราหรือเปล่านั่นเอง ครูมีเกร็ดความรู้อีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่อง Deepfake นะครับตัวนี้ก็เป็นภัยใหม่ครับในโลกออนไลน์ที่นักเรียนทุกคนจะต้องรู้กัน เราไปดูกันเลยว่า Deepfake นะครับมีลักษณะนะครับการกระทำอย่างไร แล้วภัยนี้นะครับส่งผลร้ายแรงแค่ไหนนะครับในโลกออนไลน์เชิญรับชมได้เลยครับ
ความก้าวล้ำของเทคโนโลยีทำให้ทุกวันนี้การตัดต่อภาพวิดีโอต่างๆทำได้อย่างแนบเนียนและเหมือนจริงมาก จนผู้ที่ได้เห็นคลิปเหล่านั้นแทบไม่รู้เลยว่า คลิปพวกนี้ได้ผ่านกระบวนการตัดต่อที่เรียกว่า Deepfake มาแล้วนั่นเองครับ ซึ่ง Deepfake คืออะไรไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ
Deepfake ก็คือเป็นวิดีโอที่เป็นการตัดต่อนะครับแต่ว่าเป็นการตัดต่อในรูปแบบใหม่ที่จะมีความแนบเนียนจนกระทั่งเรามองไม่ออกเลยว่าเป็นการตัดต่อ ซึ่ง Deepfake เนี่ยโดยมากแล้วก็จะเป็นการตัดต่อเอาใบหน้าของบุคคลคนหนึ่ง มาสวมทับบุคคลอีกคนหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้กำลังแสดงท่าทางหรือพูดคำอะไรบางอย่าง ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยไม่ได้พูดจริงๆ มันก็เหมือนกับเป็นภาพตัดต่อ แต่ว่ามันจะมีความน่าเชื่อถือมากจนกระทั่งสามารถก่อให้เกิดความวุ่นวาย แล้วก็ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด ความสับสนวุ่นวายในสังคมได้ อาจจะก่อให้เกิดการกระทบกระทั่ง หรือว่าไปถึงขั้นเป็นสงครามเลยก็ได้
แล้วคนทั่วไปจะสังเกตได้อย่างไรครับว่า คลิปวิดีโอไหนเป็น Deepfake หรือเป็นคลิปวิดีโอจริง
Deepfake เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า artificial intelligence นะครับ นั่นก็คือการที่ขั้นที่หนึ่งก็คือเราไปเลือกบุคคลที่จะเอามาตัดต่อก่อน และขั้นที่สองก็คือสมมติเราจะเอาหน้าของ A มาใส่ที่หน้าของ B เราก็ไปหารูปสต็อกนะไม่ว่าจะเป็นคลิปหรือเป็นรูปจำนวนมากของคนคนนั้นของคนที่เราจะเอาหน้ามาแปะ ขั้นที่สองก็คือให้คอมพิวเตอร์ระบบ เอ ไอ ได้เรียนรู้ขั้นตอนการ train เรียนรู้ว่าคนคนนี้มีการขยับหน้าขยับตาแสดงสีหน้าสีตายังไง แล้วก็เวลาปากพูดเนี่ยเขาขยับขึ้นขยับลงยังไงนะตรงนั้นเนี่ยเขาจะสร้างออกมาเป็นโมเดล สาม ดี สามารถที่จะควบคุมการขยับขึ้นขยับลงของปากได้ เมื่อได้รับการ train ตรงนี้มันจะเป็นเวลาประมาณ หนึ่ง วันนะหรือ สอง วัน ก็นำไปสวมกับภาพบุคคลที่เป็น target ที่เป็นเหยื่อที่เราจะต้องการไปสวมเนี่ยแล้วจากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่โปรแกรมว่าเขาจะพูดคำว่าอะไรแล้วให้ขยับหน้าขยับตาตามที่เราทำได้ แต่ภาพถ่ายส่วนมากเนี่ยที่เราถ่ายจะไม่ได้ถ่ายณขณะที่ตอนเรากระพริบตาถูกไหมครับจะเป็นภาพตอนที่เราลืมตา เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระพริบตาของคลิปใน Deepfake เนี่ยจะไม่เป็นธรรมชาติ หรือจะกระพริบตาน้อยมากไม่ถี่เลย ถ้าเกิดมีก็จะเป็นแบบเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็สังเกตได้
แม้ Deepfake จะเป็นคลิปที่มีความเหมือนจริงมากก็ตาม แต่เราก็สามารถตรวจสอบได้ว่าคลิปไหนเป็น Deepfake หรือคลิปวิดีโอจริง โดยสังเกตได้จากใครเป็นผู้ผลิตคลิป วันเวลาที่มีการเผยแพร่คลิป รวมไปถึงช่องทางที่ใช้เผยแพร่คลิปนั้นๆด้วยว่ามาจากเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือ หรือเป็นหน่วยงานที่เป็นทางการด้วยหรือไม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภัยใหม่นะครับก็คือ Deepfake นะครับซึ่งหากนักเรียนได้ดูแล้วนักเรียนก็คงตะลึงไปเลยใช่ไหมครับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีนะครับได้ก้าวไกลแต่ความก้าวไกลนี้นะครับนอกจากจะสร้างผลดีแล้วก็ยังมีกลุ่มคนหนึ่งเอาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปสร้างภัยร้ายให้โลกออนไลน์ของเรานะครับต้องมีภัยใหม่ๆเกิดขึ้นมาเสมอนะครับสรุปสิ่งที่เราได้เรียนวันนี้นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือกฎหมายดิจิตอลเรื่องที่สองความฉลาดทางดิจิตอลนะครับและเรื่องสุดท้ายเรื่องล่าสุดที่นักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอไปก็คือเรื่อง Deepfake ภัยใหม่ในโลกออนไลน์ กิจกรรมท้ายบทสำหรับวันนี้นะครับในข้อที่หนึ่งนะครับให้นักเรียนครับช่วยกันระดมความคิดอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้ครับหรือทำเป็นงานเดี่ยวก็ได้นะครับทำไมต้องมีพระราชบัญญัติหรือพรบนะครับว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ลองแบ่งเป็นประเด็นครับว่าทำไมต้องมีนะครับและใส่เหตุผลมาและอีกข้อหนึ่งที่ครูต้องการคือแล้วหากไม่มีพรบคอมพิวเตอร์ล่ะนักเรียนคิดว่าสังคมในโลกดิจิตอลจะเป็นอย่างไรนะครับทำเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมส่งครูประจำรายวิชาด้วยนอกจากนั้นครูนะครับอยากให้นักเรียนทุกคนนำสิ่งที่นักเรียนเขียนคำตอบลงไปนะครับร่วมมาแสดงความคิดเห็นนะครับให้เพื่อนๆหรือให้คุณครูนะครับทุกคนได้รับทราบและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันอาจจะมีความคิดเห็นของนักเรียนบางคนที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะได้รับความแนะนำจากคุณครูไปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน